เรื่องเล่าชาวรวย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวรวยนะครับใน EP ที่ 11 นะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับไม้มงคลสำหรับไหว้พระพิฆเนศนะครับบูชาไม้มงคลอะไรถึงร่ำรวยนะครับเนื่องด้วยทางเทพของศาสนาฮินดูนะครับมีด้วยกันหลายองค์นะครับที่คนไทยนิยมบูชาเพื่อความมงคลในเรื่องต่างๆนะครับเช่นการงานการเงินความรักดังนั้นนะครับบทบูชาและของไหว้ก็ต้องแตกต่างกันตามองค์เทพรวมถึงไม้มงคลดอกไม้มงคลที่ใช้ในการไหว้ก็เช่นกันนะครับปัญหาแบบนี้นะครับของสายมูจะหมดไปนะครับไม้มงคลดอกไม้มงคลที่ใช้ในการไหว้พระเพราะไม้มงคลเหล่านี้แท้จริงแล้วสามารถปลูกเองได้และสร้างความร่มรื่นภายในบ้านได้ด้วยนะครับแต่ว่าจะมีไม้อะไรกันบ้างพวกเราชาวรวย365นะครับจะพาทุกท่านไปรู้จักกันนะครับด้วยพระองค์พระพิฆเนศเป็นเทพีที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในไทยนะครับเป็นเทพที่คอยดลบันดาลความสำเร็จให้กับผู้ที่บูชาแต่จะรู้กันหรือไม่นะครับว่าคุณได้บูชาถูกวิธีหรือไม่นะครับทีนี้มาดูถึงเคล็ดวิธีบูชาและการไหว้ที่ถูกต้องกันเลยนะฮะโดยวิธีการที่ถูกต้องนะครับของพระพิฆเนศจัดได้ว่าเป็นเทพชั้นสูงนะครับให้จำไว้ง่ายๆนะครับว่าการไหว้ให้ได้เห็นผลนะครับมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับดังนี้แบบแรกนะครับก็คือการไหว้แบบอามิสบูชานะครับหมายถึงการเคารพพระพิฆเนศด้วยของต่างๆที่ท่านโปรดปรานนะครับเช่นดอกดาวเรืองดอกกุหลาบนะครับขนมโมทกะนะครับลาดู การปฏิบัติบูชานะครับหมายถึงการให้ทานแก่คนยากคนจนคนที่แย่กว่านะครับการถวายสังฆทานการให้อภัยทานการรักษาศีลการสวดมนต์การนั่งสมาธิและก็การวิปัสสนากรรมฐานนะครับเพื่อให้มีปัญญาในการหลุดพ้นจากความทุกข์โดยแบบที่2นะครับพระองค์พระพิฆเนศจะสรรเสริญมากกว่าเพราะเมื่อเราเคารพด้วยใจบูชาแล้วไม่ว่าเราจะมีทรัพย์หรือของถวายอะไรมากมายนักแต่เราก็ปฏิบัติได้ดีนะครับปฏิบัติชอบองค์พระพิฆเนศจะประทานพรให้เราเองนะครับหลักการประทานพรขององค์พระพิฆเนศก็คือหากเรามีคุณงามความดีหรือมีบุญเก่าอยู่แล้วนะครับท่านจะไปเร่งลาภผลเหล่านั้นให้มาส่งผลเร็วขึ้นนะครับเช่นหากเราขอเรื่องงานเราจะมีบุญจากความกตัญญูไว้ก่อนแล้วหากตอนนี้เราอายุ 20 นะครับเราอาจจะได้ไปรับผลจากความกตัญญูตอนอายุ 40 ปีแต่ท่านก็จะเร่งผลลาภนั้นให้เราได้รับความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่เร็วขึ้นนะครับหลักการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนดอกไม้และไม้มงคลสำหรับการบูชาพระพิฆเนศนะครับต้นไม้มงคลที่นิยมนำไปบูชาขอพรต่อองค์พระพิฆเนศนั้นใครที่อยากรู้ว่าต้นไม้ชนิดไหนที่เราสามารถนำมาบูชาได้ก็ตามมาเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือหญ้าแพรกนะครับหรือใบทุรวานะครับหญ้าแพรกนะครับหรืออีกชื่อที่เรียกว่าใบทุรวานะครับเป็นไม้ที่ใช้ในการบูชาพระพิฆเนศมีความหมายมงคลนะครับหมายถึงการเจริญของสติปัญญาที่งอกงามและแตกฉานนะครับต่อไปนะครับดอกกุหลาบสีแดงมีความนะครับหมายถึงความมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นนะครับเพราะด้วยความที่มีลักษณะสีสันที่สวยงามนะครับโบราณจึงเชื่อกันว่าหากครอบครัวใดปลูกกุหลาบเอาไว้ภายในบริเวณบ้านนะครับก็จะช่วยเพิ่มความสง่างามให้ใครๆต่างรักและก็ชื่นชมครับ ต่อไปนะครับก็คือดอกดาวเรืองนะครับ ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับ รุ่งเรืองเหมือนกับชื่อของดอกไม้มีเงินมีทองใช้ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าคนไทยมักนิยมเอาดอกดาวเรืองมาร้อยเป็นพวงมาลัยนะครับ เพื่อใช้ในพิธีต่างๆ กล้วยไม้นะครับจะช่วยให้พบแต่ความสำเร็จนะครับ จะทำการสิ่งใดก็ราบรื่นนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ และก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงมิตรภาพความงดงาม ความบริสุทธิ์นะครับ คนโบราณเชื่อว่าดอกกล้วยไม้ทำให้เกิดความประทับใจแก่บุคคลทั่วไปนะครับ อีกทั้งดอกกล้วยไม้ยังนิยมนำมาประกอบในพิธีบูชาต่างๆ ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือใบมะม่วงนะครับหรือมางไกนะครับ ชาวอินเดียมีความเชื่อว่ามะม่วงมีต้นกำเนิดมาจากเขาไกรลาสนะครับ และใบมะม่วงยังใช้ในการขับไล่ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้าบ้านนะครับ ชาวอินเดียจึงนำใบมะม่วงนะครับมาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อปกป้องสิ่งอันตรายนะครับ สีของใบมะม่วงนะครับเป็นสีแห่งความสมบูรณ์ซึ่งสัมพันธ์กับพระพิฆเนศนะครับ สรุปนะครับไม้มงคลและดอกไม้มงคลที่ไว้สำหรับการบูชาพระพิฆเนศนะครับ นั้นมีอยู่ด้วยกัน 5 ชนิดนะครับ นั่นก็คือหญ้าแพรกนะครับ ดอกกุหลาบสีแดง ดอกดาวเรือง กล้วยไม้ และสุดท้ายนะครับก็คือใบมะม่วงนะครับสำหรับเรื่องเล่าชาวรวยใน EP นี้นะครับก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปพบกับอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ